English on Tour ร่วม on Tour โดย m i X The Next Peak หยุดยาวแบบนี้เนี่ยนะคะ บางคนไปเที่ยวไปทำกิจกรรม หรือใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารักใช่ไหมคะ วันนี้มีหนึ่งคำให้เอาไว้ใช้แบบอบอุ่นหัวใจเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า well spent กลับมาจากทริปไปเที่ยวกับครอบครัวอยากตะโกนบอกโลกนะคะว่า โอ้เป็นทริปที่ฟินมาก It was a well spent holiday. It was a well spent holiday. มันเป็นทริปที่ใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆ ไปเลยค่ะ หรือจะใช้กับเงินทองก็ได้เหมือนกันนะคะ คุ้มค่ามาก Every penny paid was well spent. Every penny paid was well spent. คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปแน่ๆค่ะ แต่ถ้าหยุดอยู่บ้านไม่รู้จะไปไหนก็เปิดดูรายการเราได้เลยค่ะ คุ้มค่าทุกนาที confirm ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ m i X and X P ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ